ไปดูกันต่อนะคะกับสโมสรโรตารีกรุงเทพพระราม 3 นะคะมีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์การศึกษาและการเกษตรให้แก่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจำนวนเงินกว่า 1 ล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่โรงพยาบาลบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายบันดาลสถิรชวาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับดร.ลัดดาวิศวผลบุญนายกสโมสรโรตารีกรุงเทพพระราม 3 ภาค 3350 และมวลมิตรโรตารีคลับออฟเมโทรโพลิทันฮ่องกง District 3450 ในการเดินทางมามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลได้แก่เครื่องกรองน้ำไม้ค้ำยันรักแร้แบบไม้ไม้เท้า3ขาไม้เท้า4ขารถเข็นนั่งและมอบเงินบำรุงให้แก่โรงพยาบาลบ้านตาขุนรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ 26,290 บาทและสโมสรโรตารีกรุงเทพพระราม 3 ก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลพนมเพื่อมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่ตู้ได้แก่ตู้อบทารกแรกเกิด
ครับ
ไม้เท้า3ขาและรถเข็นนั่งรวมเป็นเงิน 54,940 บาทรวมถึงได้มอบไม้เท้าขาเดียวไม้เท้า3ขาและไม้เท้า4ขารถเข็นนั่งเครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องวัดความดันอัตโนมัติให้แก่สาธารณสุขอำเภอพนมรวมเป็นเงินกว่า 86,000 บาท
จากนั้นได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านป่าตงเพื่อมอบอุปกรณ์ทางการศึกษาเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์กีฬาเครื่องสำรองไฟฟ้าและปรับปรุงห้องเรียนห้องสมุดซ่อมแซมระบบกรองน้ำมอบสวัสดิการครูและมอบทุนการศึกษารวมเป็นเงิน 420,000 บาทนะครับก่อนจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลท่าฉางโรงเรียนมัธยมพุทธนิคมและหมู่บ้านคลองไทรเพื่อมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์การศึกษาและการเกษตรรวมทั้งสิ้นทั้งหมดที่มอบมานะครับ 1,160,928 บาทครับ